เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียว อ่ะ วันนี้วันนี้ วันที่หก วันศุกร์ที่หกกันยาก็ลูกค้าโทรมาตอนเช้า อยากใส่ซอฟต์คลัตช์ เห็นแล้วอยากใส่ก็จัดให้เลิกงานมาก็มาใส่ จะนิ่มไม่นิ่มอยู่ที่เขาคนเดียวอยู่ที่เจ้าของคนเดียวให้เขาไปลองกันใส่เรียบร้อยไปหมดแล้วให้เขาไปลองดูว่า นิ่มไม่นิ่มก็มาถามเขากัน อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดพอดีตอนมาเราเรารีบกลับมาจากทำงานก็เลยลืมวัดตอนก่อนเปลี่ยนเดี๋ยวดูหลังเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเซ็ตศูนย์
หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหเลขสวยเลยสองหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งนี่ดูนี่ มันกำไม่สุดนะเนี่ย นี่นี่แรงดึงคลัตช์ลดเหลือหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งโอเคเดี๋ยวเลขสวย ใส่คลัตช์นิ่มแล้วไปลองแล้วเป็นจังไง
โอ้ดีครับเข้าเกียร์ง่ายครับผมแล้วก็
ความรู้สึกเลยผมไม่รู้นะเพราะว่าเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนเป็นไงเอาเอาเมื่อก่อนกับใส่แล้วอ่ะ
มันเข้าเกียร์ โอ้มันแข็งครับ
แล้วตอนเนี้ย
คลัตช์โอ้นิ่มเลยสบายแล้วก็เข้าเกียร์ว่างง่ายกว่าเดิมด้วย
นิ่งกว่า
นิ่มกว่าเดิมเยอะเยอะเยอะครับ
ก่อนใช่ไหม เยอะไหม
แล้วสำคัญคือเข้าเกียร์ว่างง่ายมาก
แล้วเมื่อก่อนเข้าหายาก
หายากเข้าเกียร์ว่างหายากวันนี้ก็นิ่มสบาย
ตอนนี้นิ่มกว่าเดิม
นิ่มกว่าเดิมครับ
นี่มันว่ามันนิ่มมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
มากครับมาก เยี่ยมเลยครับเนี่ยสบายสบาย โอเคยอด
นึกยังไงมาใส่เนี่ย
ผมก็ดูใน YouTube แหละพี่
ที่มันจะนิ่มแต่ตอนพี่ดูอะที่มันจะนิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ผมก็ไม่รู้เห็นพี่เอาเครื่องวัดเครื่องอะไรอยู่ผมก็
ไม่แหละความรู้สึกที่ว่ามันจะนิ่มขนาดนี้ไหม
มันก็มัน
ก่อนมาเนี่ย
ผมว่ามันต้องลองอ่ะ เราก็ไม่เนี่ยต้องลองไงก็ลองมาทำดู
พี่มาจากไหนนะ
มันบางทีครับ
อ๋อตอนทีสมุทรปราการ
ครับผม
ทีสมุทรปราการ ก็ ระยะคลัตช์อะไรได้เรียบร้อย
ได้ครับดีเลยครับ
ต้องตั้งอีกไหม
ไม่ต้องครับ
ต้องนะ
ดีกว่าเดิมครับ
อ่าระยะคลัตช์เขาตั้งให้ปกติแล้วก็เกียร์ว่างก็น่าจะเข้าน่าจะเข้าดีกว่าเดิม
เข้าดีเข้าดีเดิมเข้าดีเดิมเพราะเมื่อกี้ก็จ่อว่างเลยเมื่อกี้
อ่าดีกว่าเดิมใช่ ใช่ ก็ถ้าไม่ต้องตั้งคลัตช์ไม่อะไรแล้วก็ขอให้ขับขี่ให้สนุก
ครับ
มาใส่นะครับ
โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
จบงานเรียบร้อย Chin Shop Soft Clutch ใครอยากคลัตช์โคตรนิ่มสนใจสะกิดมาได้นะครับวัยรุ่น